สวัสดีครับ ผมก็ ChainatSound ครับ คลิปนี้พาชมชุดใหญ่ SQL นะครับ เป็น Isuzu D-Max 4 ประตู เริ่มต้นด้วยตู้ bandpass 12 นิ้วครับ เรียบหรูดูดี ดังมันสะใจนั่งบนนี้ได้เลยนะครับ พอเสร็จแล้วก็จะมีเบาะพิงตรงนี้ครับ สามารถใช้งานได้ปกติ ลำโพงหลัง SQL KICKER 4 ทางครับ สี่เหลี่ยม Woofer 9 นิ้ว Mid Range 7 นิ้ว Tweeter และ Super Tweeter 2 ดอกเหมือนกันแบบนี้ แต่ผมตัดคนละความถี่นะครับ ใช้แอมป์คนละช่องขับครับ DSP แยกอิสระ จูนให้เป็น Super Tweeter ครับ ส่วนประตูหน้าเป็นหูช้าง JBL ครับ 8 นิ้ว GJ เปิดหน้าเรียบหรูเลยนะครับ Power Amp 2 ตัวอยู่ตรงนี้ครับ เป็น JBL ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 อีก 2 ตัวอยู่ใต้เบาะครับ เป็นทั้งหมด 4 ตัวขับกลางแหลม Power Amp ขับซับมี 2 ตัวเช่นกัน ตัวบนเป็นขับตู้ซับด้านหลังนะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จกำลังพ่นสีอยู่ครับ อีกตัวหนึ่งขับตู้พื้นครับ ตู้ใบนี้ งานเข้าสาย เข้าฟิลระดับมืออาชีพนะครับ มาตรฐานงานแข่งครับ วัสดุอุปกรณ์ทุกชิ้น คัดเกรดทั้งหมด สายไฟใหญ่ๆครับ เบอร์ 0ทุกเส้น คันนี้ใช้ DSP นะครับ 12 Channel จูนด้วยคอมพิวเตอร์ ผมจูนแยกทุกอย่างแบบ Active นะครับ จูนได้ทุกดอกเลย เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ เปิดเพลงจากโทรศัพท์มือถือ ยิงบลูทูธเข้าไปที่ DSP เลยครับ พาชมอีกครั้งหนึ่ง กำลังเป็นกระแสเลยนะครับ เสียงกลางสี่เหลี่ยม 4 ทาง 9 นิ้ว 7 นิ้ว Tweeter และ Super Tweeter ครับ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะครับ จะมีตู้วางท้าย 12 นิ้วอีก 1 คู่ ในตู้ mobile ครับ สุดๆเลยคันนี้ คันนี้ถ้าใครสังเกตนะครับ มีแบตเตอรี่ 1 ลูกไว้ตรงนี้ ผมสร้างฐานขึ้นมาครับ เป็นแบตรถทัวร์ขนาดใหญ่เลย ไฟเหลือๆครับคันนี้ มีงบมีเวลาผมทำให้ได้ทุกอย่างนะครับ ติดต่อมาได้ครับ 0830757744 ก๊อตครับ